กรณีผู้ติดเชื้อและผู้ที่มีสัมผัสเสี่ยงสูงต้องกักตัวรวมกันอยู่ภายในโรงงานแคลคอมอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีแล้วอาจจะเกิดปัญหาความไม่พร้อมของสถานที่นะครับล่าสุดมหาวิทยาลัยศิลปากรในอำเภอชะอำถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ขยายเพิ่มเติมไปเพื่อจะรองรับกลุ่มผู้ติดเชื้อและกลุ่มที่ต้องกักตัวคุณสุภชาอินทราฤทธิ์รายงานมาจากอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับคุณสุภชาครับ
มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีค่ะเป็นหนึ่งในสถานที่รองรับผู้ติดเชื้อและกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงจากคลัสเตอร์โควิด -19 โรงงานแคลคอมในอำเภอเขาย้อยนะคะขณะที่วันนี้เจ้าที่ทหารได้นำผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นคนไทยเข้ามารักษาที่นี่เพิ่มอีก229 คนค่ะ ทหารจากมณฑลทหารบกที่ 15 เพชรบุรีทยอยนำคนไทยที่ติดเชื้อจากคลัสเตอร์การระบาดของโควิด -19 ในโรงงานแคลคอมอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีจำนวน 229 คนมาส่งในสถานที่ Hospital ภายในมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรีหลังมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้รับการประสานจากในอำเภอชะอำและคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดขอใช้สถานที่อาคารหอพักนักศึกษาจำนวน 3 อาคารที่ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเป็นสถานที่กักตัวกลุ่มเสี่ยงสูงรวมไปถึงสถานที่รักษาผู้ป่วยติดเชื้อไม่แสดงอาการจากคลัสเตอร์โรงงานแคลคอมค่ะ ซึ่งจะใช้อาคารหอพัก 4 เป็นที่กักตัวกลุ่มเสี่ยงสูงในกลุ่มคนไทยนะคะรับได้จำนวน 370 คนค่ะซึ่งขณะนี้ใช้ไปแล้วจำนวน 158 คนส่วนอีกอาคารจะใช้หอพักอาคาร 5 และก็อาคาร 6 ค่ะรองรับผู้ป่วยติดเชื้อคนไทยรับได้จำนวน 1,080 เตียงซึ่งขณะนี้มีผู้ป่วยครองเตียงแล้วจำนวน 689 คนนะคะ รวมทั้งขณะนี้ทางจังหวัดเองค่ะได้ประสานแต่ละอำเภอให้หาสถานที่โรงพยาบาลสนามเพิ่มเพื่อรองรับผู้ป่วยในอนาคตด้วยค่ะ
อยากจะได้เป็นลักษณะโรงพยาบาลสนาม ซึ่งเป็นอาคารใหญ่ ซึ่งจะ นำเตียง เหมือนกับเตียงลัง ได้สักอย่างน้อย 200 เตียงต่อแห่งเนี่ย เพราะมันจะเพื่อความสะดวกในทีมแพทย์พยาบาลในการดูแล ตอนนี้กำลังหาอยู่ท่าน ก็จี้มาว่าช่วยหาหน่อยนะครับ ให้ทุกอำเภอช่วยกันหาว่าตรงไหนเหมาะสมก็ จะขอความอนุเคราะห์ให้เป็นโรงพยาบาลสนาม
มีความกังวลว่าเชื้ออาจจะกระจายไปสู่นักศึกษาหรือไม่นะคะก็มีการยืนยันว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างช่วงปิดเทอมมีเพียงบุคลากรบางส่วนที่อยู่ในพื้นที่ส่วนพื้นที่กักตัวหรือว่าพื้นที่ในการรักษาค่ะก็ได้กำหนดให้เป็นเขตควบคุมแล้วค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดภาคการศึกษานะคะ จะไม่มีนักศึกษาเข้ามา แต่ถ้าเขาเข้ามานะคะ เขาก็จะไปติดต่อที่ส่วนงานที่เป็นสำนักงานของคณะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ควบคุมอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราแบ่งเป็น2โซน โซนที่เป็นพื้นที่สำหรับ เป็น LQ นะคะ แล้วก็เป็น Hospital เนี่ย จะเป็นพื้นที่ที่เข้ามาเฉพาะนะคะสำหรับบุคลากรที่มาปฏิบัติงานหรือ ผู้ป่วยเท่านั้นนะคะ บุคลากรของเราจะไม่เข้าพื้นที่นี้